เป็นไงครับบรรยากาศสวยงาม มาหาผึ้งครับ พุ่มยังคือ ดึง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  มันต้องมีแหละแถวนี้ คือไหม เห็นไหม โอ้ยอย่างคืออะแต่อยู่แท้วะ ไม่เห็นครับ พุ่มละกำ ละกำน้อย อยู่ไหม อยู่ไหม ไม่อยู่ ไม่มีเขย่าดูสิ ไม่มี ต้นจานต้นจานต้องมีต้นตาล เอาแล้วมองไปเห็นเลย เห็นยัง นี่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  อยู่ข้างต้นจาน โอ้ บัดจะอยู่ ก็อยู่โล่งๆแบบนี้เลยครับ โอ้หลังใช้ได้หัวน้ำ คอยดูกันเดี๋ยวจะเอาให้ดู บัดจะอยู่ก็อยู่โล่งๆอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวให้ดู